เพื่อนๆ วันนี้พี่แต้วจะมาทำคลิป ชื่อว่า รักใสๆ หัวใจวัยรุ่นกันนะคะ พี่แต้วนี่โอ้โห ตอนเด็กๆนี่เจ้าชู้มาก เจ้าชู้สุดๆ สับรางกันแบบโอ้โหแทบไม่ทันเลยอะเพราะความเจ้าชู้ของตัวเอง มีอยู่ครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเอ่อประมาณมสามมั้ง ตัวเองอะมีแฟนอยู่แล้ว แต่ก็ไปแอบชอบผู้ชายห้องเดียวคนละห้อง ไม่ใช่ห้องเดียวกัน คนละห้อง ชอบเขามาตั้งแต่อยู่ปหก แล้วพอขึ้นมสามปั๊บเขามาตามจีบเรา โอ้โห ใจนี่แบบพองโตมากแบบชอบเขามาก แล้วไอ้เพื่อนของไอ้ผู้ชายคนนี้ก็ไปบอกผู้ชายคนนี้ว่า เฮ้ย เจ้ามีแฟนอยู่แล้วนะเว้ย เท่านั้นแหละ โอ้โห อกหักดังป๊ะ แต่ทำไงได้เนาะ แอบชอบเขา พอเขามาจีบก็โอ้โห มีความสุข แต่สุขได้อาทิตย์เดียว เขาก็ทิ้งไป เป็นผู้ชายคนแรกและคนเดียวที่ทิ้งเรา แล้วหลังจากนั้นก็มีมาเรื่อยๆ มีมีครั้งหนึ่งหัวหน้าห้อง จีบแข่งกันสามคน รู้ไหมใครชนะ พี่แต้วไง พี่แต้วชนะ ชนะปั๊บ คุยกันไปคุยกันมามันไม่เข้าทาง โอ้ มันเรียบร้อยเกิน มันไม่ตื่นเต้น มันไม่เร้าใจ เอาไปบอกเลิกเขา พอเลิก บอกเลิกเขาเสร็จ เปิดเพลงอกหักให้เขาฟังแล้วก็เดินออกมาอย่างสวยงาม ตอนนี้ก็ยังคิดถึงคำนั้นอยู่นะ คิด คิดถึงเรื่องนั้นตลอดเวลา แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง ผู้ชายอยู่ห้องทับหนึ่ง มาชอบ ด้วยความที่ว่าตัวเองเป็นคนที่หน้าตาไม่ดี ผู้ชายคนนั้น แต่พี่ชายสองคนเขาหล่อมาก หล่อจริงๆ แต่เขาก็แอ๊บมันเป็นพี่ชาย แล้วก็เขียนจดหมายมาหาเราอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างเงี้ย อ้าว เราก็เขียนต่อไปเราก็เข้าใจว่าโอ้เป็นพี่ชาย พอมารู้ทีหลัง อ้าว ไอ้นี่มาจีบกูเว้ย ไม่ใช่พี่มัน ก็เลยเลิกคุยไป ถือว่าเขาขี้จุ แล้วก็มีอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ เอ่อ อันนี้พีคมาก พีคที่สุดเท่าที่เคยโดนจีบมาเลย ด้วยความที่ว่าเขาย้ายโรงเรียนมาใหม่ๆใช่ไหม ย้ายโรงเรียนมา เอ่อ ไม่รู้อีท่าไหนมาตกหลุมรักเรา โห เรานี่สวยเลือกได้มากเลย วันหนึ่งนี่เอาดอกไม้ ดอกไม้ดอกกุหลาบนะ โอ้โห สวยมาก ไม่รู้ไปเก็บมาจากไหน คุกเข่าขอความรักจากเรา ป้า พี่เจ้าเนี่ย โอ้โห สวยเลือกได้ <laughs> พอ พอพี่แต้วปฏิเสธปั๊บ ไม่กี่เดือนต่อมา จาก he ก็กลายเป็น she เขาเปลี่ยนภาพลักษณ์จากหลังมือเป็นหน้ามือหรือหน้ามือเป็นหลังมือ คือ พอเราปฏิเสธเขากลายเป็นตุ๊ดโดยหนักณบัดดลปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นตุ๊ด แล้วเขาก็มางอนเราว่าเป็นเพราะเรา อ้าว รักทางนี้แต่มาโทษเรา โอ๊ยไม่ได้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  ว่าเรื่องที่แล้วพีค อันนี้ก็พีคกว่าอีก ด้วยความที่ว่าเราเป็นสาวฮอต <laughs> จากผู้ชายมาจีบ อ้าว คราวนี้ทอมมาจีบมั่ง เขียนจดหมายเอาไว้ใต้โต๊ะ เราก็จะมาเรียนห้องเดิมๆตลอดเวลาเมื่อก่อนไม่มีการเดินเรียน เขาก็จะเขียนจดหมายรักอย่างงู้นรักอย่างนี้ แล้วก็ดอกไม้ก็เสียบไว้ข้างล่างโต๊ะเรา แล้วก็เขียนนู่นนั่นนี่นั่น พร่ำพรรณนา แล้วก็เขียนว่าจากแดดดา เราก็ไปสืบหาใครวะ ด้วยความที่เราเป็นเด็กตลาด เด็กตลาดคือเด็กในเมือง เขาจะเรียกว่าเด็กตลาดแถวบ้านพี่นะ แล้วไอ้ ไอ้คนที่เป็นทอมมาจีบนี่ก็คือเด็กตลาด แล้วที่สำคัญ ก็คือ อ๋อ พี่มันเป็นเพื่อนพี่เรา โอ้ย ตามจีบ ตามจีบสักพัก ตอนนั้นพี่เจ้าก็มีแฟนเป็นผู้ชายอยู่แล้ว ตามจีบสักพัก ด้วยความที่ว่า อยู่รักกับแฟนผู้ชายมาได้ มสาม มสี่ มห้า มหก สี่ปี ก็มีถึงจุดที่ว่าความรักมันถึงจุดตัน พี่เจ้าก็เลยบอกเลิก อุ้ย แต่คนนี้นี่ฉุดขึ้นรถเลย เพราะว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเลิกกับเขา แล้วเสร็จปั๊บพี่เจ้าก็ต้องหาตัวแทนตัวตาย อ้าว มันไม่ยอมเลิกใช่ไหม อ้าว ไม่เลิกไม่เป็นไร พี่เจ้าก็เลยคบกับทอมคนนี้ โอ้โห เป็นอะไรที่นรกมาก แต่อย่าให้บอกเลยว่านรกยังไง แบบเอาง่ายๆคือว่า ชาตินี้ทั้งชาติ กูไม่เอาอีกแล้ว อ้าว พูดแค่นี้ อ่า แล้วก็ พอถึงจุดนั้นปั๊บ ก็มีคนมาจีบเรื่อยๆ ทั้งที่ตัวเองมีแฟนอยู่แล้ว แล้วมีครั้งหนึ่ง แฟน แฟนผู้ชายที่ว่าเลิกไปแล้วนะ แล้วชื่อ เอ แล้วไอ้คนที่เราจีบใหม่ ก็ชื่อ เอ แล้วเสร็จปั๊บ ไอ้แฟนเก่านี่เขาจะเป็นเด็กตลาดที่เขาจะมีแบบ โอ้โห เหมือนกับว่าเด็ก เด็กตลาดนักเลงอะไรประมาณนี้ เสร็จปั๊บเขาไม่ยอมเลิกกับพี่แต้ว พอเขาได้ข่าวว่าพี่แต้วน่ะจีบผู้ชายคนใหม่ เขาก็ตามมาถึงโรงเรียน และเขาก็ถามเราว่าจะเลือกใคร อ้าว แล้ว แล้ว แล้วเขาก็ตลกตัวเอง ไอ้เพื่อนเขาก็บอก ก็มึงชื่อเหมือนกันน่ะ มันเลือก มันก็ พี่เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เอา นั่นก็เอ นี่ก็เอ ก็เลยเลิกมันทั้งคู่ แต่ไอ้คนใหม่นี่โดนซ้อมปางตาย มาต่อกันนะคะ พอเริ่มมาประมาณสักยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบนี่แหละ ด้วยความที่ว่าไม่มีอะไรทำเบื่อเบื่อ ก็เลย อืม ไปจีบพี่ชายของแฟนเก่า ไอ้คนที่เอ ไอ้คนที่เลิกไปอะ แล้วคนก็บอกว่า โอ๊ย เอาทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ ก็เลยบอกเขาว่า นี่กาจะเอาไอ้น้องสุดท้องด้วย ถ้ามันไม่เป็นตุ๊ด เขาก็เลยหัวเราะกัน แต่คนนั้น โอ้ย ตอนจะเลิกนี่ พ่อแม่ ไม่สนับสนุนให้ชอบกันแต่แรกแล้ว เพราะว่าเขาเป็นคนไม่เอางานเอาการ แล้วพอเสร็จปั๊บ ก็เลิก แล้วก็หนีมาอยู่ชลบุรี ก็มาเจอกับนี่ฝรั่งตาน้ำข้าว ก็เลยได้แต่งงานกัน ก็อย่างที่เคยเล่าอ่ะ แต่งงานกันไป แล้วก็เลิกกันอีก แต่คนนี้ดีค่ะ คือเขาก็ห่วงเรา เขาก็รักเราอ่ะ แต่ว่าบาง บางครั้งมันทำให้เราไม่มีอิสระกับชีวิต มันก็เลยมีความรู้สึกว่า อย่าเลย อยู่เป็นเพื่อนกันน่ะดีแล้ว ไม่ต้องอะไรมากมาย แล้วมีคำหนึ่งที่พีคมาก เราเคยถามเขา จากที่ว่าอยู่ด้วยกันนานๆ แล้วก็ถามว่า เธอเคยรักฉันบ้างไหม เพราะเขาไม่เคยบอกรักเลย ที่แต่งงานกันคือเขาบอกว่าแค่ว่า เออ ไอแต่งงานกับยูนะ แต่เขาไม่เคยบอกว่า I love you นะ เขาบอก เราก็ถาม เธอเคยรักฉันไหม เพื่อเป็นการตัดสินใจง่ายในการที่จะไปต่อหรือหยุดแค่นี้ เขาตอบกลับมาว่า What is love? ความรักคืออะไร ฉันไม่มี ฉันไม่รู้จักความรักตั้งแต่ฉันอายุสิบเจ็ด อ่า ง่ายสิทีนี้ ก็เลยบอก ถ้างั้นก็เลิกกันเนาะ หย่ากันเนาะ แต่ตอนนี้อะค่ะ เขาก็ยังอยู่ที่เดิมที่ที่เราเคยอยู่กัน แล้วเขาก็ไม่เคยแต่งงานใหม่เลย แต่ก่อนแต่หลังจากหย่าประมาณ ปีหนึ่งเขาก็เขียนจดหมายส่งอีเมลมาว่ารัก แต่อาจจะ อาจจะตอนนั้นอาจจะคือความคิดของพี่แต้วนะอาจจะเขายังไม่รู้ใจตัวเองว่าเขารักเราหรือเปล่า แต่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขแต่ เราเป็นผู้หญิงเนาะเราก็อยากฟังมั่งเลยเอ้ย I love you I love you มันก็คงจะดีเนาะ เออเสร็จปั๊บ แต่ตอนนี้ก็โทรหาเรื่อยๆ แฟนสามีคนใหม่ก็รู้สามีคนนี้คนปัจจุบันก็รู้เออเราก็โทรหาก็โทรหาต่อหน้าสามีคนปัจจุบันนี่แหละ แล้วพอเสร็จปั๊บพอเลิกกับคนนั้นก็ตามที่เล่าก็ได้มาแต่งงานอีก แต่งงานกับคนใหม่ชีวิตก็ดีแต่ก็เนาะ จากสายยุโรปมาเอาสายอเมริกา คนนี้อเมริกันมาริ <laughs> แล้วก็ ชีวิตก็มีความสุขตามอัตภาพ เมื่อก่อนที่เคยเจ้าชู้พอเริ่มแก่ตัวไป เขี้ยวงาก็เริ่มหักลงเรื่อยๆหักลงเรื่อยๆไปหาหมอฟันก็เอาไม่อยู่ ก็เลยโอเค พอแค่นี้ เราก็เลย จบอยู่ตรงนี้เราก็ไม่มีใคร ก็อยู่กันสองคนตายายกับหมาสองตัว ความรักก็ ไปเรื่อยๆ แต่ชอบตรงนี้เขาบอกรักทุกวันเลย I love you ไม่รู้ว่ารักแบบไหน แต่สำหรับเรามันกลายเป็นเพื่อนไปแล้วมันกลายเป็นพ่อ เป็นญาติ คือไม่รู้สิแต่ห่วงมากกว่า ห่วงว่าเขาเป็นอะไรไหมห่วงว่าเขาโอเคไหม แล้วก็สงสารรักด้วยแหละรัก สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากให้ทุกคน เป็นข้อคิดนะคะ ก่อนที่คุณจะรักใคร ชอบใคร สิ่งสำคัญที่สุดเลยคุณต้องรักตัวเองก่อนถ้าคุณไม่รักตัวเองคุณก็จะหาความสุขในชีวิตยาก โอเคค่ะสวัสดีค่ะรักๆนะคะบ๊ายบาย